อ่ะสวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูที่อู่ เจ ซี วันนี้เราพบเจออีกหนึ่งงานอีกหนึ่งปัญหานะครับ ก็กับในเรื่องของเกียร์ รถคันนี้มีอาการเข้าเกียร์ไม่ถอยหลังไม่เดินหน้าเอาวันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูอ่ะมาดูครับ ตอนนี้เราได้ทำการยกเกียร์ออกมาแล้ว เราก็จะทำการเปิดแยกออกมาดูว่าเกียร์กับคันนี้ว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราจะแยกชิ้นส่วนนะครับ ตัวของเสื้อเกียร์ อาการคันนี้เราได้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็จะมีในเรื่องของชุดของกล่อง
ห้ามโป๊ะ
ที ซี เอ็ม เกียร์นะครับ ตัวนี้แล้วก็ก้ามปูทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กนะครับเขาเรียกว่า A หรือ B นะครับ ตัวนี้เราก็ทำการตรวจสอบไม่เสียหายอะไรใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวเราจะพามาดูในเกียร์นะว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราได้แยกอุปกรณ์แยกน็อตออกมาแล้วอ่ะเรายกขึ้นมาดูนะครับ อ่ายกออกมาแล้วนะครับ มาดูกัน เอามาดูใกล้ๆเลยมาดูใกล้ๆเลย นี่ครับ เรายกออกมาแล้วนะครับ เราก็จะพามาดูสิ่งที่เราตรวจเช็คนะครับ ตอนนี้จะเป็นชุดของเฟืองเกียร์นะครับ ก็จะมีเพลาสามเพลาแล้วก็ตรวจสอบดูด้วยตาเปล่าว่ามันมีเศษเหล็กหรือไม่นะครับ นี่ครับ ตรวจสอบดู อ่า ตอนนี้สวยงาม มาดูของเสื้อเกียร์นะครับ ที่เกิดปัญหา นี่เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ครับ เสื้อเกียร์แตกหักออกไปเลย มีเศษมันไหม มีเศษมันไหม อ๋อ นี่ไง นี่ไง นี่คือเศษนะครับ นี่คือเศษ นี่ครับ จะเป็นเศษ เศษที่มันหักนะครับ สิ่งที่เราผ่าแยกออกมาดู ซึ่งอาการนี้มันเข้าเกียร์แล้วมันไม่ถอยหลังไม่เดินหน้า แล้วก็ไม่ไม่มีตำแหน่งว่างนะครับ บางทีสตาร์ทไม่ติด นี่ครับ วันนี้เราก็ผ่าออกมาเราก็เห็นโค้ดกันนะครับ เจอปัญหาเสื้อเกียร์แตกหักแตกขาดออกมานะครับ วันนี้ก็กับอาการเบื้องต้นนะครับ ที่พามาดูกับในรุ่นของ fordfocus เอ็ม เค สาม สองจุดศูนย์ วันนี้นะครับ นี่ครับ ทางเราก็จะมีงานกันหลายอาการนะครับ กันหลายปัญหาก็จะพามาดูกับเรื่องของอาการเกียร์นะครับสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับ อาการที่เกิดขึ้นนะครับ นี้ที่อู่ช่างจงก็พามาดูอาการที่เสียก็ประมาณนี้ครับกับเรื่องของเกียร์ที่เกิดอาการติดขัด เกิดอาการเสียหายของปัญหานี้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ผมพบเจอสิ่งไหนก็จะพามาดู ท่านไหนที่สนใจอยากจะนำรถมาตรวจเช็คเข้ามาได้เลยนะครับ ทางเรามีการดูแลรถให้ฟรีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดปัญหาตัวนี้เสียอะไรเราก็จะเสนอราคาแล้วก็จะจะดูให้เป็นเป็นเป็นเคสเป็นคันไปนะครับ เรื่องของราคาก็มาคุยกันที่หน้างานได้ครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยครับที่อู่ เจ ซี Modify Service ใครที่สนใจสอบถามติดต่อมาหาทางเราได้เลย เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ศูนย์ แปด สี่ ห้า นะครับ วันนี้ช่างจงล่ำลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ